ที่กระทรวงอุตสาหกรรมนายพงพลยอดเมืองเจริญเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข้อเท็จจริงในการตรวจสอบเหล็กที่ใช้สำหรับการก่อสร้างอาคารสตง.ที่พังถล่มและรวมไปถึงกรณีการครอบครองฝุ่นแดงของบริษัทซินเคอหยวนสติลจำกัด ล่าสุดนะคะใจความสำคัญที่มีการแถลงในวันนี้คือ กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้ส่งหนังสือไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ขอให้ DSI เข้ามาร่วมในการตรวจสอบและรับกรณีคดีของบริษัทซินเคอหยวนเป็นคดีพิเศษเพราะถือว่าเข้าข่ายความผิดตามบัญชีแนบท้ายกฎหมายคดีพิเศษเป็นคดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนต้องอาศัยอำนาจของ DSI ในการเรียกข้อมูลและหลักฐานมาดำเนินคดี สำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ 11 เมษายน 2568 ค่ะทีมสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมจะร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ DSI ลงพื้นที่ไปที่อาคารสตง.เพื่อเก็บตัวอย่างเหล็กและหลักฐานไปตรวจสอบเพิ่มเติมโดยเฉพาะเหล็กที่ใช้ในโครงสร้างหลักของอาคาร